สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลาลีกาสเปนเมื่อคืนนี้กันดีกว่า ก็เป็นเกมนัดที่ 25 ประจำเช้าวันอังคารที่ 2 มีนาคม ก็ปรากฏว่าราชันชุดขาวเรอัลมาดริดเปิดบ้านเสมอกับเรอัลโซซิดัดไป 1-1 เกมนี้ทีมเยือนนำไปก่อน 1-0 จากคริสเตียนปอตูนาทีที่ 55 ก่อนที่เจ้าบ้านจะมาไล่ตีเสมอได้ในช่วงท้ายเกมจากวินิเซียสจูเนียร์ครับนาทีที่ 89 จบเกมเลยแบ่งกันไปทีมละ 1 แต้ม นั่นก็เลยทำให้ตอนนี้เรอัลมาดริดยังอยู่ที่ 3 ของตารางเหมือนเดิมครับ เก็บแต้มเพิ่มขึ้นมาเป็น 53 คะแนนเท่ากับบาร์เซโลนาครับ แต่ว่าประตูได้เสียในบาร์ซ่าบวก 33 ส่วนเรอัลมาดริดเนี่ยบวกอยู่แค่ 23 นะฮะ แล้วก็ทั้ง 2 ทีมตามหลังจ่าฝูงแอตเลติโกมาดริดเนี่ยอยู่ 5 คะแนนด้วยกัน แล้วก็แข่งมากกว่า 1 นัด ในขณะที่เรอัลโซซิดัดก็ยังอยู่ที่ 5 ครับ เก็บเพิ่มเป็น 42 คะแนน ตอนนี้เนี่ยห่างจากอันดับ 4 ในพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ย 6 คะแนนด้วยกัน ไปต่อที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ยังคงเป็นเลโอเนลเมสซี่ที่ยิงไป 19 ประตู แล้วก็ส่งท้ายกันไปด้วยโปรแกรมนัดต่อไปเกมที่ 26 วันเสาร์ที่ 6 มีนาคมก็จะมีบาเลนเซียเปิดบ้านเจอเบียริวเรอัลบายาโดลิดพบกับทางเกตาเฟ่ เอลเช่พบเซบียากาดิสพบเอบาแล้วก็โอซาซูน่าเปิดบ้านเจอกับบาร์เซโลนาวันอาทิตย์ที่ 7 มีนาคมฮูเอสกาเปิดบ้านเจอกับเซลตาบิโกคู่บิ๊กแมตช์ฮะแอตมาดริดเจอกับเรอัลมาดริดเรอัลโซซิดัดก็จะเปิดบ้านพบกับเลบานเต้แล้วก็บิลเบาเจอกับกรานาดาก่อนที่คู่สุดท้ายจะเป็นมันเดย์ไนท์ต่อเช้าวันอังคารที่ 9 มีนาคมเลเบเตสก็จะเปิดบ้านพบกับทางเดปอร์ติโวอาลาเบส